สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิร์กบุกบ้านอีกแล้วค่ะ
เออ <chuckles>
ส้นตีนแล้วบุกบ้านใครคะ บุกบ้านฉัน
สองติงอ่ะ
เปิร์กบุกบ้านใครคะ บุกบ้านฉันค่ะ มา แล้วฉันเพิ่งวาร์ปกลับมาจากบ้านนู้น น้องกิ่งน้องไก่ กันบ้านด้วยค่ะ
บ้านนู้นเธอมี teleport แล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้ว แรชชี่มาสร้างให้
ตั้งชื่อว่าอะไร
ฉันน่ะยังไม่มีเลยที่บ้านหิมะฉันนะ <chuckles>
น้องกิ่งน้องไก่คะ เดี๋ยวฉันเอา queen bee ไปเก็บ เพราะว่า queen bee หายาก
บีเลยวะ
เป็นแมลงอะ เป็นแมลงที่แบบว่า
อ๋อ
บอสแมลง เดี๋ยวนะ สลับบุงไก่ หนูอยู่ตรงนี้นะคะโลกสแตน
อะไรไม่อยากตายเอาไปใส่บนหลังคาบ้านค่ะ
เออ
แล้วฉัน ฉันยังสร้างไม่เสร็จเลย <laughs> น้องกิ้ง
อีกแปดนาทีสี่สิบวิมันจะมาปรากฏว่ามันหลอกดาวมันไม่ไปตรงโน้นมาบ้านโกส่วนกลางค่ะตรงกลางค่ะบ้านบ้านบ้านหลัก
น้องกิ้ง เฮ้อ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 น้องกิ้งวันนี้เร็ว น้องกิ้งยืน stand up ตรงนี้นะคะ ระหว่างนี้วางบล็อกได้ไหมเอ่ย
เปิด ระหว่างนี้วางไม่น่าได้มันเป็นช่วงเผลอ
ว่าอ้อย จะวางกันซะหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ย ถ้า ถ้า ถ้าตรงนี้ขีดคือ อ้าว วอลลีแบร์ มาลายมานี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จับใหม่ มาลาย เสือเขี้ยวดาบ เสือเขี้ยวดาบอันนี้ไม่เป็นไร มี มีอยู่สตาฟ
เวลามอง
เออ ฉันมีสัตว์ที่ฉันเลี้ยงไว้บ้านนี้อยู่แบบว่ายังไม่ได้เอามาวาง เดี๋ยวฉันมาวางก่อน
ฉันยังไม่ได้ไปเก็บเวลแบเรอร์ขั้นสี่เอาไอ้นี่มาใช้
แต่ฉันไม่อยากให้เอไลซ่าตาย เดี๋ยวฉันเอาเอไลซ่าไปเก็บ
ไม่อยากให้ตัวไหนตายขึ้นหลังคาบ้านไปค่ะลูก
อ้าวเหลียวแล้วอย่างนี้จะวางที่ทำทาสได้เหรอ
มาไม่มั่นใจแต่ว่าอาจจะได้เดี๋ยวลองดูก่อน
ครับซานเดี๋ยวมาอัดอาวีกัน
อืม
จัดอาดัม เดี๋ยวรอ
อาราม
เน็ตมันจะตื่นกี่โมงวันเนี้ย
ไม่รู้แต่ว่าเน็ตนอนประมาณตีห้า
โอเคค่ะกูไม่รอ
Sleeping Beauty
<laughs> เน็ตนอนประมาณตีห้าเพราะว่าเมื่อเช้ายังนั่งคุยอยู่เลย
รอค่ะอืม
อ๋ออาหารทาสแป๊บนึงอ่าถ้าเอาทาสกันนะคะอย่าลืมเอาอาหารให้ทาสให้เต็มเต็มด้วยนะคะถ้าจะได้รีได้
อุ้ยมีอะโวคาโดอ่ะ
เพราะว่าถ้ามันถ้ามันไม่มีอาหารมันจะไม่รีเลือดเพราะงั้นใส่ให้มันด้วย
อาหารอาหารทาสฉันมีอยู่ประมาณสองสามร้อย
โอ้ยบอยเอาอันนั้นไปใช้แล้วเสียดาย
ไม่พอก็ต้องพอแหละทาสตอนนี้ฉันกำลังจะนั่งจับทาสเหมือนกันเนี่ย แต่ว่ารู้สึกเหนื่อยกับการเอาไปเวล เดี๋ยวค่อยๆจับทีละตัวดีกว่านะ
เอ้าท่าน้ำแข็งนั่นน่ะเมื่อคืนฉันพาฉันไปกับบอยเวลศูนย์นะเวลแป๊บเดียวเวลสิบแล้ว
อืม ก็ใช่ไงมันวิ่งวนวิ่งวนรอบนึงมันก็สิบแล้ว
อืมหล่อนแต่ตัวเดียวก็ตีได้ทั้งหมดนะ
มันเป็นมันเป็น
ที่ไม่ใช่มังกรน่ะ
เออจริงๆมังกรก็ตีได้นะ
คนเดียวไหวกับองค์กร
ฉันฉันไปตีก็ไม่มีอะไรเลยมังกรสบาย
หลังก็โลกกันหน่อย
อืม Station Station ดิ
โอ้ยแล้วฉันปีนไม่ได้
อุ้ย
ไป
จระเข้
เอาเลือดพกติดตัวกันไว้ด้วยนะคะ
อ่ะอีลูกฉันตรงนี้ไปไหนแล้ว
โอ้แรดแล้วมันก็ชอบมาตอนกลางคืนมองอะไรก็ไม่เห็นอ๋อ
โอ้ยแล้วฉัน แล้วบ้านหลังเนี้ยไฟฉันเยอะที่ไหนอะอีนั่นใครอะ
เออคราวที่แล้วที่บอกฉันฉันที่วิ่งวิ่งกับฉัน
คือไฟอะปักแค่รอบๆบ้านแบบ ไม่ได้ไม่ได้ขนาดแบบ ขนาดนั้น
ปล่อย
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านบ้านเจลูใช้ชื่อว่าอะไรนะ
ลินลดา
รบกวนเอาทาสกันมาด้วยนะคะเพราะว่า
เอามา
ถ้าฉันเอาทาสมาคนเดียวก็ไม่ไหวนะคะ
ฉันเอามาฉัน ฉัน ฉันหยิบท่าได้สองตัวแล้วหล่อน อีเอาไปหมดเลย ขี้โกง
ใช่ฉันกดไปแค่ทีเดียวหนังแรดเอาไปทำอาหารกิน
น้องไก่
ตรงนี้เหรอมันไม่เห็นมันไม่เห็นขึ้นรูปดาบเลย
มันขึ้น มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมันขึ้นสีแดงดับแดง
มันมันไม่ขึ้นให้คนที่เพิ่งเข้ามาแฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หล่อนทำไมลูกฉันมาติดบั๊กตรงเนี้ย ควีน
เพราะว่าของเธอมันเป็นรั้วไงมันเดินผ่านไม่ได้
วินเบล
ควีนบีหล่อนควีนบี
แต่ตรงนั้นมันเป็นรั้วนะจ๊ะมันเดินผ่านไม่ได้จ้า
Friday Thursday ฉันเอาลูกวางไว้รอบบ้านเลยหล่อนตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้ฉันไปทำชุดเพิ่มใส่ให้ทาส
เดี๋ยวฉันเอาเอาสัตว์ที่ฉัน โหแล้วสัตว์ สัตว์ที่ฉัน
ถ้า ถ้าฉันมีสิบคนต้องใส่ชุดนี้สิบตัวค่ะ ต้องใส่ชุดที่มันกันพันห้าพันเจ็ดสิบตัว
มาฉันเอาหมามาวางก่อน
ถึงเวลาจะได้มีใช้งาน
เจ็ด มาวางตรงนี้ อุ้ยหมาวางได้หมาวางได้ สัตว์วางได้
S M ทู อี
ไม่ใช่ว่าอีพวกนี้โดนเสือดำกัดตายห่าก่อนนะ
ถ้าถ้าเป็นคนมาหมาเธอไม่รอดสักตัวนะเพราะว่าหมามัน
ไม่ก็ก็ปล่อยให้มันตายไปไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้น
เออ
คืออยากให้สัตว์ตายหรอน
หมา หมาเลเวลหนึ่งมันจะโดนตีทีสองทีก็ตายอะ
อืม เดี๋ยวฉันกลับไปบ้านหลักก่อนแป๊บนึง ไปเอาชงเอาช้างมาวางวาง ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ก่อน
บ้านเธอ
เดี๋ยวเพื่อมันมาหลอก
บ้านเธอ
ก็หรอก
มืดจังเลยอะเธอช่วยปักไฟเพิ่มหน่อยได้ไหม
เนี่ยปักแล้วนะ ตอนแรกมืดกว่านี้อีก
ที่ <chuckles>
เนี่ยโคตรมืดเลย
คราวที่แล้วที่ฉันอยู่คนเดียวอะแล้วมันมาบ้านเนี้ยฉันทำอะไรไม่ได้เพราะฉันมองไม่เห็น
ร่อนเข้ามาในบ้านสิมายืนตัวม่วงอะไรตรงเนี้ย
ฉันรอรอมันมาไง
เข้าไปในบ้านฉันมีอันนี้นี่นี่นี่ฉันไปหยิบมาจากดัชชี่เนี่ย
<coughs> ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงมันก็ตีตีฉันไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วอะ ถ้าฉันเลือดเป็นหมื่น
มาค่ะ เช้าแล้วเจ๊ป๋อม
อยู่บน ที่นอน อะไรแมวอยู่อะโลกมันมาปาก
สรุปคืออะไรรู้ไหมโผล่ไปบ้านดัชชี่ นอนแล้ว
บ้านดัชชี่อะฉันบอกเลยบ้านดัชชี่ไม่มีทางโดนเผินเพราะว่านางสร้างอยู่บนต้นไม้
เปะ
ไม่ต้องกลัวเลยบ้านนาง
นอนแล้วมันกากบาทอะกากบาทบนบ้านฉันเลยแบบตรงนี้ ตรงนี้กากบาทตรงนี้ กลางบ้านกูเลยค่ะ มาแล้ว
Forge Kitchen Staff ว้ายพ่อครัวจะบุกว่ะ พ่อครัวมาจากฝั่งไหนเธอไม่มีหอดูสังเกตการณ์ใช่ไหม
ข้างบนข้างบน
ไม่งั้นเลือดฉันยังไม่เต็ม มาจากทางไหนอะบอกด้วย
ฉันวิ่งก่อน สลับบุงไก่ตามแม่มาลูก
วางเตียงก่อน
Kitchen Staff อุ้ยต้องเป็นไอ้ไอ้นี่แน่เลยอะไหน ฉันเอากระบองตีหัวคนมาไหมเอามาโอเค
ไอ้ห่าวางเตียงไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่มันเป็นช่วงเผิน
มึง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 หลังบ้าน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 
เจ๊ป่อมมีแต้มจับคนไหม
อะไรนะบอกว่าอะไร
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
กำลังจับคนอยู่กำลังจับคนอยู่
อะไรอะไร
อุ้ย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 ขั้นสี่ขั้นสี่ขั้นสี่
อะไรหล่อนจับคนไหนวะ
ขั้นสี่ มึงโดนกูอย่าตายนะอย่าตายนะมึงกูจับก่อน
อ่ะควีนบีกูตายห่าไปแล้ว
จับไม่ได้อ่ะ
อุ้ยฉันอยากได้อีกุ๊กขั้นสามอะ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นกูขั้นสี่เนี่ยตัวเนี้ยมันขั้นสี่หมาหลอดอากาศไม่หยุดเลยเจลู จับไม่ได้ แม่งเอ้ย
จับไม่ได้ธาตุมันตีอ่ะไม่ได้เปลี่ยนอาวุธด้วย
อุ้ยอันนี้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 เป็นอันนี้อันนี้ก็ต้องเอาอันนี้ก็ต้องเอาตัวนี้ก็ขั้นสี่เจ๊ตัวนี้เก่ง ตัวนี้ไม่ได้เก่งหรอกแต่ตัวนี้ดีตัวนี้คุกขั้นสี่เจ๊
เปลี่ยนอาวุธให้ธาตุก่อน
ว้าย
แม่งจับไม่ได้อ่ะ
อ่ะจะเปลี่ยนอาวุธให้ธาตุก่อนสองตัวเลยแม่งไปเลย
ไม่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 ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยมันจับไม่ได้เพราะว่าเรามีตัวที่ใช้อาวุธธรรมดายืนอยู่
อุ้ยหล่อนหล่อนมันมาปาระเบิด
พวกมันชอบระเบิด
มึงมันมาซับซัมมอนหลังบ้านโก อ้าย
ฉันฆ่าละฉันฆ่าทิ้งละฉันไม่จับสักตัว มันจับไม่
อ้าย
ก็เหรอ
ได้อ่ะ
ฉันฉันเปลี่ยนเป็นอาวุธจับแล้วนะเผื่อจะจับ
ไม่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 ต้องเปลี่ยนเจ๊เป็นเป็นอาวุธดีกว่าเป็นอาวุธฆ่าดีกว่าอาวุธฆ่าดีกว่า
ไม่เพราะว่ามันยังไม่ได้มาเยอะไง
ฆ่าเลย ไม่ไม่ฆ่าเลยฝั่งเนี้ยเยอะมาก
ใกล้ธาตุ
คือถึงเวลาบางตัวมันจับไม่ได้ด้วยแหละก็เลยแบบเออ เนี่ยอีอี tier สี่ตัวเนี้ยลุมยังไม่ตายเลย ฝั่งฝั่งเนี้ยเยอะนะคะฝั่งหนูเนี่ยเยอะมากเลยมีแค่หนูคนเดียวเองอยู่ไหนกันหมดเลย
เอ้ย อ้าวเหรอไหนวะฝั่งไหนวะ
ฝั่ง teleport เนี่ยค่ะมีหนูยืนอยู่กับท่าอยู่แค่สามคนค่ะโอ้จะตายค่ะ
อ๋อ teleport แป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปช่วยแปมนะเจ๊ป่องฝากดูข้างหลังด้วย
อ่ะ
มันมาสองทางมันมาหน้าบ้านกับหลังบ้านอ่ะ
บอสมันอยู่ฝั่งนี้ไงแล้วฉันโดนทั้งบอสโอ้ my god
จีจี้จีจี้กันมันจีจี้ มา
ถ้าฝั่งนั้นน่ะไม่มีใครมาก็มาช่วยฝั่งนี้ก่อนได้ไหม มันเยอะอ่ะ
โอ้โหหล่อนเยอะมากเยอะมาก
ก็บอกแล้วมันเยอะ
เยอะชิบหายเลยเจ๊ป่องฝั่งเนี้ย
ไหนวะ ไม่เห็นวะ
โอ้ย
วิ่งไปทางไหนวะ
หน้าบ้านหน้าบ้านอ่ะ
ฝั่ง teleport นางอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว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 
โอ้ย stamina หมด stamina หมด
ฝั่งเนี้ยฉันฆ่าเป็นล้านเลยเห็นศพที่พื้นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยนี่ตาม
มันเป็นคนน่ะ
แอ็กสปายไฟเตอร์
นี่เป็นพวกไฮซีเรียน
เดี๋ยวนะลูกฉันอยู่ตรงไหน
ดีดีนะไม่ใช่ซิมมาเลียนอะ
โอ้โหหล่อนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้าน
ถ้าเป็นซิมมาเลียน
อีนี่มายืนปาระเบิดอะไรคะอีเจ้เนี่ย มึงมึงอีนี่ตัวทองอีนี่ตัวทองเดี๋ยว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 
อะไรรู้
ทองบางตัวมันจับไม่ได้นะ ยังไม่หมดนะมันยังไม่มันยังไม่มันยังไม่ขึ้นว่าหมด
ยังยัง อุ้ยอีนี่ดับอุ้ยอุ้ยตัวเบลเลอร์เลย
อะไรแมว
โอ้โหหล่อนตรงนี้เยอะมาก ตรงฝั่งอนาคอนดา
อืม กำลังวิ่งไปค่ะอ๋อตรงนี้ก็มีว่ะมันมาเรื่อยๆเลยแป๊บนึงนะอืม
มาเรื่อยๆแบบเรื่อยๆเลยอุ้ยหล่อนมาเยอะมาก
มันยังไม่หมดไงมันยังไม่หมด
โอ้โห มาอีกแล้ว ซัมมอนอีกแล้ว
เจลูกฝั่งนั้นเธอเต็มเลยระวังนะ
ฉัน ฉันอยู่ตรงฝั่งอนาคอนดา
ฉันอยู่ฉันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันฉันอยู่ฝั่งที่เป็นเนินเนินก้อนหินนะมันมาเป็นสิบเลย
โอเค โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังไม่หมด เดี๋ยว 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 รับประทานน้ำก่อน แล้วอนาคอนดา เดี๋ยว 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 อนาคอนดาจกขี่ฉัน
ลากลากลากมาใส่ตัวท่าเจ๊ปอบหน่อยให้นางช่วยตีอะ นี่อาเชอร์ขั้นสี่เหรอเสียดายจัง
หมดหรือยังเอ่ย
ยังยังยังมันถ้าหมดแล้วมันจะขึ้นว่ากำลัง regroup ต้องวิ่งหานะถ้ามันยังไม่ขึ้นต้องวิ่งหาว่ามันอยู่ไหนอันนี้ไงยังเหลืออยู่ตรงนี้อยู่กำลังทุบกำแพงบ้านเธออยู่เลยเนี่ย
อุ้ย แรงมาก ลูกค้ามาทำหอยอะไรตอนนี้คะ
มีตรงไหนอีกอะอุ๊ยลูกเสือดำ
กำลังวิ่งอยู่เนี่ย วิ่งดูรอบๆบ้าน
เราจะไปไหนอะโอ๊ยทำไมฉันเก็บลูกเสือดำไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อู ตรงนั้น ตรงนั้นระเบิดอะไรกันคะ
โอ๊ยเก็บลูกเสือดำไม่ได้มันโดนลูกอืมไอ้นี่ปาบอลไฟใส่ลูกเสืออะหมดแล้วเจลูกมันขึ้นว่า
อันนี้คือ
defeat แล้วไม่ใช่ regroup
อุ้ย ตรงนี้พังเลย
อุ้ยไอ้นี้เอาเคมิขั้นสองเหรอมาเด็กครูมีตัวสลบด้วยหนึ่งตัวอย่างน้อยได้ Alchemist มาตัวหนึ่งแต่เป็น Alchemist ขั้นสองอย่างกาก
โห คนมาสลบเต็มบ้านเลยค่ะ
เธอ teleport เธอพังปะ
พัง
เดี๋ยวนะ
อีส้นตีนเอ้ย
อืมพร้อมสร้างสร้างไม่ได้เพราะว่าไม่มีของอ่ะแต่เดี๋ยวทำนี่เจรู้มีทวายไหมห้าสิบอัน
ทวาย ทวายในตัวไม่มี คือมีอยู่บ้านเก่าอ่ะ
เดี๋ยวนะทวายมันใช้อะไรสร้างวะไฟเบอร์อะ
หนูทำดีมากค่ะ ลูกหมาลูกแม่
teleport พังแล้วฉันจะกลับยังไงเนี่ย
อ่ะ ไงต่อ
จบแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ
อืม
อ่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแบบหมดเลยศูนย์ มารอบเดียว
โถเอ้ยยังไม่ได้อะไรเลย
อะไรวะ
จิรดา teleport พังไปแล้ว
อ่ะ หรอ
นาง ใช่ นางโดนทุบ teleport
<laughs>
รอดแล้วอีพวกนี้สลัดแน่มากกลับมาทุบ teleport ฉันน่ะ
แรงมาก
อุ้ยทำไมอนาคอนดา ตลกมาก
อะไรแมวลูกหืม
มาแค่เนี้ย ทำไมมาน้อยจัง
เจลูเอาเอาอาหารทาสมาใส่อีกรงหน้าบ้านเถอะนะ
กรุงไหน
ใส่เอาเคมิไว้เผื่อเธอใช้ เห็นมันสลบพอดีแต่เป็นแค่ขั้นสองอะแต่ว่าเออเผื่อใช้
โอ้
มันสร้างกรงไม้ไว้หน้าบ้านเธอ
ผีพัง บ้านพัง โอเค สิ่งที่เหลือรอด
เสียดายคุกขั้นสี่ไม่หายเลยตั้งสองตัว
<laughs> เหลืออะไรบ้างเนี่ย เหลือควีนบีหนึ่ง เหลือมาลาย
อาเคมีสอง <laughs>
คุกสี่ตรงตรงที่ฉันอยู่อ่ะคุกสี่สองตัวเลยแต่มันไม่มีใครมาช่วยฉันฉันเลยต้องฆ่ามันทิ้งไม่งั้นฉันก็ไม่ไหว
เอาไปยืนสวยก่อนนะคะ
ก็ดีมาครั้งเดียวจบแล้วอุ๊ยเจลูกเธอมีเพื่อนบ้านด้วยว่ะอยู่ตรงนั้น
มีมี แต่ว่าเพื่อนบ้านบ้านตลกมากเลย
เออบ้านนี้เธอค่อยดูเป็นปราสาทหน่อย
นี้ มี ที่วาร์ปไหม วาร์ปไม่แก่
ก็มันพังไปแล้วไงคะเจ๊
ไม่ไม่ไม่วาร์ปไม่แก่แบบเพื่อนบ้านอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่ได้ survey เลย
อ๋อไม่น่ามีอะมันเป็นบ้านหินเจ๊ สบ้านหิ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 น
ต้องกดเล่นด้วยใช่ไหม ไม่มีไม่มี
จะจับ
ฉันขาดเรียนนี้อยู่อะไรนะ
ฉันกำลังจะจับทิ้งไปบ้านดัชชี่
อีอีถูกม่วงม่วงม่วงอ่ะฉันจะสร้างแมปรูมได้
บ้านดัชชี่มันอยู่แถวไหนนะฉันลืมไปละ
อยู่ข้างบน
ไม่ได้มา
อยู่ข้างบนประมาณ
มีโซนบน
น่าจะตัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไป
ระหว่างเค แอล เจ็ดแปดมั้ง
ข้างหลังเจ๊ป๋อมเจ๊ป๋อมตรงนี้มีที่ teleport ของของ No Honor มามานี่
อ๋อ
ข้างหลังบ้านเจลูมันมีที่ teleport หน้าแก่อยู่
แล้วมันจะไปโผล่ไหนวะ
ของของ No Honor ที่เราเคยใช้
จะไปโผล่ไหนวะ <chuckles>
ไม่ไม่มันมันคืออันที่เราเคยใช้ไงของคนที่เราใช้บ่อย
จะใช้ก็จะไม่เคยใช้ <chuckles>
ๆของ No On ไม่เราใช้กันตอนเราเพิ่งมาเซิร์ฟแรกเนี่ย
แต่จะไม่ได้ใช้ไง
โห
ไม่ได้ใช้เธอใช้คือหน้าแก่ฉันใช้แต่ของเรานะของคนอื่นฉันไม่เคยใช้เลยฉันไม่รู้ว่าไปวับที่ไหน
ฮะ
เออ
มาค่ะเจ๊ป๋อม
ในในในเธอ
อนาเลเจ